ครับกับเรียน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแถลงการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับได้มีนโยบายในการเปิดยุทธการเด็ดปีกนักค้านะครับ ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเราเองนะครับโดยนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัด มุกดาหารเรานะครับได้บูรณาการนะครับหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธร ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตมตำรวจน้ำ นะฝ่ายปกครอง ศุลกากร นรข และกองกำลังสุรศักดิ์นะกองกำลังทหารพรานที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกันบูรณาการในการตรวจตรานะครับในการสกัดกั้นนะครับทั้งภาคพื้นดิน นะครับตลอดแนวชายแดน ในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเราทั้งสามอำเภอเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะครับอำเภอเมืองอำเภอดอนตาลอำเภอว่านใหญ่ และได้ใช้นวัตกรรมในการตรวจการทางอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้กล้อง จับความร้อนนะครับ กล้องไนท์วิชั่นนะตรวจการโดยทางอากาศอีกส่วนหนึ่งนะครับ ใช้นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีนะครับในการตรวจการทางอากาศนะครับเรามีสายตรวจทางอากาศที่คอยสนับสนุนภารกิจนะครับ ทั้งมีมีทั้งกล้องไนท์วิชั่นนะกล้องจับความร้อนนะครับเราสามารถ บินในระดับสูงได้นะครับสามารถไล่ติดตามด้วยความเร็วถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่เราได้รับการเป็นโมเดลทดลองในการดำเนินการตรวจการทางอากาศนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นเครือข่ายนะครับซึ่งเราได้ทำการ ขยายผลและจะทำการขยายผลต่อเนื่องนะครับในการดำเนินการทำลายเครือข่าย ของ พวกนักค้าทั้งหลายนะครับให้สิ้นซากไปจากสังคมเรานะครับอย่างน้อยก็ต้องลดน้อยถอยลงไปนะครับอันนี้เป็นการขยายผลในเครือข่ายและอยู่ใน สำนวนการสอบสวนและเราจะขยายผล จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป และมาตรการที่เกี่ยวข้องด้านทรัพย์สินนะครับเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับ มีทรัพย์สินที่ยึดได้นะครับนี้เป็นตามยึดมาหลังจากที่ได้ทำการจับกุมนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ นะครับก็ยังมีทั้งอาวุธปืนนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับคนร้ายหรือว่ากลุ่มผู้ค้าผู้ขายทั้งหลายเนี่ยนะครับเวลา ทำการ ลำเลียงนะขนย้ายก็จะต้องมีอาวุธปืนนะครับถ้าเจ้าที่เราเอง ไม่มีความเข้มนะไม่มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติการในการสกัด กั้นหรือว่ากำลังเราอ่อนแอกว่าเขามีโอกาสเขาก็จะต้องต่อสู้นี่ครับมีอาวุธปืนนะครับที่สามารถต่อสู้กับเจ้าที่ได้นี่เราก็สามารถ จับกุมได้ทั้งอาวุธปืนและได้สามารถเข้าไปตรวจยึดเงินสดนะครับเกือบสองแสนบาทนะครับอันนี้ทรัพย์สินต่างๆทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เป็นการดำเนินการฝั่งนี้ก็จะเป็นรถยนต์นะครับซึ่งก็ได้ทำการตรวจยึด นะรถยนต์คันลำเลียง ยาเสพติดของกลางนะครับคันนี้ก็เป็นรถ
หรือว่าแบงค์กัน เปลี่ยนลำกล้องแล้ว แข็งแรงกว่า